นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านพระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือลงนั่งตามสบายนะ ทวนอจ.ถาม โยคีตอบยังจำได้อยู่ไหมมาปฏิบัติครั้งนี้ใครเป็นผู้มาสอนเรา พระเจ้าองค์แทนท่านสอนให้เรามาทำอะไร มาทำสิ่งที่ หรือ เพื่อทำลายความรู้สึกเก่าอีกรอบหนึ่งจะได้คล่องปาก มาทำสิ่งที่มีไม่ให้มี มาทำสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น หรือมาสร้างความรู้สึกใหม่ เพื่อทำลายความรู้สึกเก่า สิ่งที่มีคืออะไร คือความรู้สึกเป็นเราเป็นเขา เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นต้น สิ่งที่ไม่มีคือ ความรู้สึกไม่เป็นเราไม่เป็นเขา ไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายเป็นต้น แล้วเป็นแต่เพียงอะไรล่ะ รูปนามเท่านั้นเองหรือเป็นแต่เพียง หรือเป็นแต่เพียง แล้วท่านสอนให้เราไปทำที่ไหน ที่กายกับใจหรือ นามทำด้วยวิธีไหน แต่ ทำตั้งแต่ไหนถึงไหน จนถึงหลับเนาะ อะไรเป็นตัวการตัวงาน อืม เราใช้อะไรไปทำงาน ใช้ใจเข้าไปทำงานนะทำด้วยวิธีไหนเหมือนเดิม ดูรู้ตามที่เขาเป็นแต่ไม่ใช่กำหนดให้เขาเป็น ทีนี้แบ่งหน้าที่เนาะหน้าที่ของรูปนามคือ การเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป เป็นหน้าที่ของรูปนามเขา การกำหนดดูรู้ตามเป็นหน้าที่ของเรา เขามีเรากำหนดเขาหมดเราไม่ต้องดูเนาะ หน้าที่โยคีคืออะไรเอ่ย กำหนดดูรู้ตามที่เขาเป็น แต่ไม่ใช่กำหนดให้เขาเป็นเนาะ ทีนี้ก่อนเดินจงกรมทุกครั้ง เราจะมีการกำหนดยืนใช่ไหม ขณะที่ยืนส่งจิตไปดูที่ไหน ไปดูที่ไหน ไปดูที่ไปดูกายที่ยืนทั้งหมดเนาะ ไม่ดูส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ไล่ขึ้นไล่ลงปฏิเสธเนาะ เนี่ยขณะที่ยืน นี่เป็นความเข้าใจนะถ้าเราไม่มีความเข้าใจตรงนี้เวลายืนหนอเราไม่รู้ว่าจะส่งใจไปดูที่ไหน คำว่ากำหนดนะหลวงพ่อหมายความว่าน้อมจิตเข้าไปหาอารมณ์ อารมณ์ก็คือรูปกับนามนั่นเองนะ ไปดูอะไร ไปดูอะไร ไปดูธาตุทั้งสี่ที่มีธาตุลมเป็นประธานโดยส่วนมาก ลักษณะของธาตุลมมีอะไรบ้างนะฮะ เคร่งตึงเคลื่อนไหว ค้ำจุนผลักดันเนาะ นี่ก็ลักษณะเขาจะคล้ายๆขณะเดินจงกรมส่งจิตไปดูที่ไหน ไปดูที่เท้านะเท้าเป็นสมมุติมาเป็นบัญญัติอยู่นะ ไปดูอะไรที่เท้า ที่มีธาตุลมเป็นประธานโดยส่วนมาก ลักษณะธาตุลมมีอะไรบ้าง เคร่งตึงเคลื่อนไหวค้ำจุนผลักดัน อันนี้ก็เนื่องกับทบทวนให้เนาะ เราปฏิบัติธรรมมาหลายมาเจ็ดวันแล้วนะเวลาเดินจงกรมเนี่ยส่งจิตไปถูกที่ไหม บางทีส่งจิตไปที่เท้าก็จริงแต่เจตนาของการกำหนดไปดูอะไร ไปดูลักษณะของธาตุทั้งสี่ที่มีธาตุลมเป็นประธานโดยส่วนมากนะ แล้วก็ลักษณะธาตุลมมีอะไรบ้างอันนี้ก็เราไปเจอเราก็จะเข้าใจเองนะว่าเคร่งตึง ยกขึ้นมามีเข่งมีตึงไหม นะแล้วก็ย่างไปมีเคลื่อนมีไหวไหม แล้วก็เวลาเดินเนี่ยตัวเราโยกตัวเราเอนไหม แล้วมีการผลักดันจากเท้าจากข้างหลังไปข้างหน้านะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของธาตุลม นั่งก็ลักษณะเดียวกันนะนั่งสมาธิก็ตั้งคำถามเดียวกัน เวลานั่งสมาธิที่หลวงพ่อเทศให้ฟังนะส่งจิตไปดูที่ไหน ไปดูที่ท้องแต่ ไม่ได้ดูรูปร่างสันฐานของท้องไปดูอะไร ดูอาการเคลื่อนไหวของท้อง ถ้าพองยุบไม่มีล่ะไปดูอะไร ดูกายที่นั่งกายที่ถูกกายที่นั่งกายที่ถูกก็ไม่มีไปดูอะไร แล้วแต่เขาจะมีนะเวทนาก็ได้เจ็บปวดเมื่อยชา จิตความคิดนึกคิด จิตง่วงจิตเป็นอะไรก็แล้วแต่ ธรรมารมณ์นะการได้ยิน การได้กลิ่น นะการสัมผัสนี่ก็ได้นะ ฉะนั้นส่งจิตไปที่ท้องก็ได้ที่กายทั้งหมดก็ได้ ฉะนั้นเวลานั่งนะให้เราสังเกตดูนะเวลาส่งอารมณ์ก็จะมีถามเนาะ เวลานั่งดูอะไรนะ ดูอะไรก็คือดูพองยุบหรือว่าดูนั่งหนอถูกหนอบางครั้ง บางคนนั่งปุ๊บมันก็ปวดปั๊บมันก็มีนะ บางคนนั่งปุ๊บคิดปั๊บเนี่ยไม่ต้องไปหาพองยุบเลยนะ กำหนดตัวคิดเนาะคิดหนอได้เลย อ่า คืออะไรถ้าสติปัฏฐานทั้งสี่นี่แหละกายเวทนาจิตธรรมนะเวลานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันไหนมาก็เอาตัวนั้นไปก่อนได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันไปดูอะไรที่ท้องก็ดูของลักษณะของธาตุนะเป็นส่วนมาก สุดท้ายก็คืออีบทนอนเนาะนะได้กำหนดกันหรือยังเวลานอนนะ เออนะเวลานอนนอนมีกี่แบบ มีสองรูปแบบนะนอนหงายกับนอน ตะแคงเนาะ ส่งจิตไปดูกายที่นอนทั้งหมดนะ มันจะมีการกำหนดอยู่สองคำเนาะ พองยุบมีดูพองยุบพองยุบไม่มีดูนอนหนอถูกหนอเหมือนกับนั่งนั่นแหละ นั่งพองยุบมีดูก็ดูพองหนอยุบหนอ พองยุบไม่มีก็ดูนั่งหนอถูกหนอ หรือว่าอารมณ์อื่นก็ได้เวลาเรานอนเนาะ พอนอนปุ๊บมาคิดขึ้นมาเรากำหนดคิดนะเหมือนเรานั่งสมาธิเลยแหละนะใช้อย่างนั้นเลยนะ ไปดูอะไรนี่ก็เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นหลักใหญ่ๆนะดูธาตุทั้งหมดนะ อันนี้ก็ทวนให้เนาะ ส่งจิตไปดูที่ไหนนะถ้าอาจารย์สอบอารมณ์เองก็จะถามอยู่บ่อยๆแหละ ถามเพื่อให้คุ้นเคยถามเพื่อให้คุ้น คุ้นกับการส่ง แล้วก็เราก็ต้องเอาไปทำเองด้วยเนาะ ในขณะที่เราปฏิบัติธรรมที่ศาลานี่แหละ กำหนดอะไรก็เราต้องน้อมจิตเข้าไปก่อน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยทำ นะ ขยันมันต้องขยันในทางที่ถูกนะขยันผิดก็ไม่ได้เนาะ ทวนความจำเนาะนี่อะไรเอ่ยโอ้ เก็บมือก่อนเดินจงกรมทุกครั้งเราจะเก็บมือเนาะถึงวันนี้แล้วเวลาเก็บมือเราส่งจิตไปดูที่ไหนเนี่ย ไปดูที่มือนะอ่าบริกรรมว่าไงเวลาเก็บมือ ไปดูที่มือบริกรรมว่าไง อยากเก็บหนอก่อนนะเออ อยากเก็บหนอเสร็จแล้วก็ แบบง่ายๆก็คือเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอพอมือมาถูกก็ถูกหนอ อีกข้างหนึ่งก็เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ เหมือนกันไหมที่ทำมา ถ้าเหมือนกันก็ ให้ไปเท่าไหร่ สิบคะแนนเนาะ ถ้าไม่เหมือนก็ลดไปตามนั้นนะ อ่าลองลองนึกดูตัวเองเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ทั้งวันเนี่ย เวลาเราจะเดินทุกครั้งเราจะต้องเก็บมือ ทีนี้จะนั่งทุกครั้งเราทำอะไร ปล่อยมือปล่อยมือกำหนดว่าไง เอออยากปล่อยหนอได้นะไม่ใช่ไม่ใช่พูดได้เฉยๆนะต้องทำได้ด้วยนะทำเป็นด้วยนะ อยากปล่อยหนอเสร็จแล้วมากำหนดปล่อยมือกำหนดว่า ปล่อยหนอปล่อยหนอปล่อยหนอก็ได้สำคัญที่ว่าเวลาปล่อยมือลงเนี่ยรู้สึกยังไง เออเนี่ยความรู้สึกมันเนี่ยเก็บไว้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  ถ้าเห็นเป็นธาตุแล้วก็เห็นเป็นรูปละ สิ่งวันนั้นเราฟังเทศเนาะสิ่งที่โยคีพึงเห็นก่อนเพื่อนคืออะไร รูปนามที่เป็นปัจจุบันเออ เนี่ยเรามือเราเลื่องลงเนี่ยรู้สึกเบาก็ดีหนักก็ดีเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม เป็นรูปนะธาตุทั้งหมดนะ มหาภูตรูปสี่เนี่ย เป็นรูปนะ เก็บมือเรียบร้อยแล้ว ยืนยืนหนอส่งจิตไปดูที่ไหนเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนาะ อ่าส่งจิตไปดูที่กายที่ยืนทั้งหมดบริกรรมว่า ยืนหนอ อย่าให้ติดกันเกินไปนะโยมนะยืนหนอเนี่ยรูปก็รูปหนึ่งจิตที่รู้รูปก็เป็นอันหนึ่ง มันจะดับก่อน เสร็จแล้วก็ยืนหนอเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกตัวรู้ แล้วก็ยืนหนอ ถ้าเราว่ายืนหนอยืนหนอยืนหนอไม่มีการขาดนะตรงนี้มันจะต้องขาดนะ คำว่าหนอเนี่ยเป็นการขั้น เรียกขั้นรูปขั้นนาม นะยืนหนอตัวนี้ก็ตัวหนึ่ง ยืนหนอถ้ายอมไปถึงที่ก็มันจริงจะเห็นว่า ยืนครั้งแรกกับยืนครั้งที่สองเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน มันคนละตัวกัน ตัวรู้ก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ เดินจงกรมระยะหนึ่งบริกรรมว่าไงดูที่ใครจะทำถูกบ้าง อาจารย์สอบอารมณ์วันแรกอะเสร็จทุกรายแล้วกำหนดว่าไงไปเดินเดินจงกรมระยะหนึ่ง เอายืนหนอเก่งนี่นะ โอ้ดีดีมากดีมากส่วนว่างส่วนหนึ่งนะมันจะขวาย่างหนออยู่เรื่อยเลยเนาะมันมีที่ไหนนะเดินแต่ละระยะเนี่ยไม่ว่าเดินไป เริ่มต้นก็ดีจะกลับก็ดีมันต้องเริ่มจากยืนหนอหมดฉะนั้นความคุ้นเคยเนี่ยสำคัญมากนะ จะต้องเริ่มจากยืนหนอเสมอนะ ยืนหนอยืนหนอเสร็จแล้วก็มากำหนดว่าต่อ อยากเดินหนออยากเดินหนอเสร็จแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ถึงเวลาจะกลับแล้วว่าไง อ่าเวลากลับนะอยากกลับไปละ เวลาจะกลับก็ต้องมียืนหนอเหมือนเดิมนะโยมนะ ยืนหนอเนี่ยก่อนเดินก็มียืนหนอก่อนกลับก็มียืนหนอ ต้นจิตต้นจิตมีสองแบบอย่างที่เคยบอกเนาะต้นจิตก่อนทำกับต้นจิตขณะทำต้นจิตขณะก่อนทำนี่คือก่อนที่จะเดินก่อนที่จะกลับนี่ก็ต้องมีนะบางครั้งก็เผลอบางครั้งก็ลืมนะแต่ลองใส่ใจให้มากเนาะ อยากกลับหนออยากกลับหนอกลับกี่ครั้ง สี่คู่แปดครั้งนะมันจะละเอียดนะตรงเฉียงแล้วก็ตรงเฉียง นะสี่คู่แปดครั้ง เดินระยะสองบริกรรมว่าไงระยะสอง อ่า ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอเสร็จแล้วก็อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอเหมือนกันเนาะ แล้วก็ยกหนอเหยียบหนอ ยกหนอ เหยียบหนอ นะ ระยะสองนี้ เราไม่ค่อยได้เดินแล้วเอาไปใช้ที่ไหน ขึ้นลงบันไดถูกต้องนะคุณบอกเลยยกหนอเหยียบหนอ ยกหนอเหยียบหนอนะ กลับเหมือนกันนะระยะสามบริกรรมว่าไงระยะสาม เมื่อไหร่หนอ ยืนหนอยืนหนอ อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอ เสร็จแล้วก็ยกหนอค้างไว้นิดหนึ่งก่อนนะ ย่างหนอแล้วก็เหยียบหนอ ที่ให้ค้างนี้ก็เพราะว่าต้องการให้ยืนกระต่ายขาเดียวฝึกยืนกระต่ายขาเดียวให้มั่นคง เพื่อจะไปใช้ตอนที่เราใส่ต้นจิตระยะสาม พอระยะสามเวลาจะใส่ต้นจิตเราต้องค้างไว้ไง อันนั้นเวลายกหนอ ค้างไว้นิดหนึ่ง ย่างหนอค้างไว้นิดหนึ่ง เหยียบหนอค้างไว้นิดหนึ่ง สามต้นจิตว่าไงบ้าง ยืนหนอยืนหนอเหมือนกันเนาะแล้วก็อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินหนอ อยากยกหนอดูที่ไหน ดูที่ใจนะแล้วก็มาถึงที่เท้ายกหนอ อยากย่างหนอต้องค้างไว้อย่างนี้นะย่างหนอ อยากเหยียบหนอ เหยียบหนออันนี้สามต้นจิตเนาะ นะระยะสี่ต้นจิตให้ไว้เหมือนกันนะเพิ่มคำว่าอะไรมา ยกส้นนะ กำหนดว่าไง อยากยกส้นหนอ ก่อนยกส้นหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอ เหยียบหนอเนี่ยจะเสริมมาเลยนิดทีละนิดนะ ฉะนั้นตั้งแต่ระยะสามแล้วเนี่ยก็ควรจะได้สามต้นจิตก่อนนะ เจอโยคีบางครั้งเนี่ย อาจจะละเลยไป โอ้โยมขึ้นระยะสี่แล้วล่ะว่าระยะสามต้นจิตใส่ต้นจิตหรือยังยังไม่ได้ใส่ มันต้องเริ่มตั้งแต่สามต้นจิตนะ พอขึ้นสามต้นจิตแล้วพอสี่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าใส่ต้นจิตหรือไม่ใส่นะต้องใส่ต้นจิตเลย แล้วก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลยนะ แค่ยกส้นขึ้นมาเติมมานิดเดียวปกติเราก็ยกอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ใส่ใจ นะยกส้นหนอปลายแตะพื้นอยู่ พอยกหนอก็เหมือนเดิมเหมือนระยะสามหมดเลยนะ ระยะสี่ระยะสามก็ไม่ยากเนาะ เพื่ออนุเคราะห์แต่โยคีใหม่เนาะจะให้ดูวิดีโอนะให้สังเกตที่เท้านะโยคีท่านจะไม่ยกเท้าสูงไม่ก้าวขายาว แล้วก็วางเท้าเนี่ยวางเสมอกัน นะลองสังเกตดูนะ
ยืนหนอ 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 ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ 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 ยกหนอ เหยียบหนอ ยก หนอ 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 เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ยก หนอย่างหนอ เหยียบหนอ ยก หนอ ย่างหนอ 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 เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอ ย่างหนอ อยากเหยียบหนอ เหยียบหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอ ย่างหนอ อยากเหยียบหนอ เหยียบหนอ อยากยกหนอ ยก หนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอ เหยียบหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอ ย่างหนอ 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 อยากเหยียบหนอ เหยียบหนอ